อ่ะเลี้ยงวัวเลี้ยงวัว อ่ะจูบปากกันดิ จูบปากกับพี่หมอมอ หมอมอ เออหอมกันลูกหอมกันรักกันรักกัน <laughs> รักกันรักกันอุ้ยพี่มอใหญ่มาแล้วถอยถอยแล้วพี่มอใหญ่มากลัว พี่มอใหญ่มีเขาอะ กลัววะ อ่ะไปหาพี่มอมอ มอมอ มอมอใหญ่มามอใหญ่มากลัววะ มอ มอมอ มอมอจุ๊บเออจุ๊บกันลูกจุ๊บกัน จุ๊บจุ๊บรักกันรักกันลูก จุ๊บเออเป็นเพื่อนกันลูกรักกันรักกันจุ๊บจุ๊บ รักกันนะลูกนะ พี่มอมอ กลัว พี่มอมอวิ่งไปหา <laughs> โดนพี่มอมอไล่ เอ้ยมาหาแม่เร็วเดี๋ยวเขากัดตายนะเขาเตะตายนะมาหาแม่น่ะ